โอเค เมื่อกี้ลืมเปิดไมค์ โอเคครับ พร้อม ทุกคนได้ยินเสียง ลดเสียงเกมสักหน่อย อาจจะดังไปหน่อย โอเค มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า กับวันนี้มากับ Rosenkreuzstilette Freudenstachel นะฮะ มาต่อ ก็ไม่ใช่ต่อหรอก เกมนี้เป็นเกมอีกเกมหนึ่งเลย คนละเกมกัน เป็นเกมภาคต่อจาก ของ Rosenkreuzstilette ก็ คนละเนื้อเรื่อง แล้วก็เล่นกันตัวละครกันตัวละครด้วยนะ วันนี้วันว่างเหรอไลฟ์ ว่างไหมอ่ะ ก็ มันก็ ถ้าสมมุติว่าไม่ว่างก็ไม่ไลฟ์อะ <laughs> มา วันนี้เรามาเล่น กันเลยดีกว่านะฮะ เกม Starto Prologue เทีย พวกเราต้องรีบแล้วลิลี่ พวกเขาเนี่ยกำลังเข้ามาใกล้แล้วล่ะ พวกเราเนี่ยจะต้องทำให้การล่าแม่มดนี่มันจบลงไปสักทีแล้วนะ อันนี้ เนื้อเรื่องเนี่ยกล่าวอยู่ในเหตุการณ์วาลโพกัสนิชวาลอะไรสักอย่างอ่ะ ที่การล่าแม่มดอ่ะ เหตุการณ์ล่าแม่มดในช่วงปี18กว่าๆที่ไล่ฆ่าผู้หญิงไปทั่ว วาลโพกัสนิชหรืออะไรสักอย่าง <laughs> ไม่รู้เหมือนกันภาษาเยอรมัน แต่ว่าเทียเธอเนี่ยไม่ได้หลับมาเป็นวันๆแล้วนะเลดี้ พวกเราเนี่ยเป็นคนผิดมาตลอดเลยอย่างนั้นด้วย ไม่จริงหรอกนะ เธอเนี่ยสู้กันยังมาอย่างลำบากแท้ๆและแถมเธอเนี่ยยังเอา RKS ทั้งหมดเนี่ยเข้ามาอยู่ด้วยกันอีก มันต้องเป็นไอ้พวกโบสถ์แล้วก็ไอ้ความคิดงี่เง่าของพวกเขาแน่ๆเลยแหละที่เป็นคนผิดเนี่ย มันไม่ใช่ความผิดของเธอหรอกนะเทีย ขอบคุณนะจ๊ะลิลลี่ ฉันเนี่ยกำลังทำอะไรถูกอยู่หรือเปล่านะ แต่ฉันเนี่ยคงนิ่งดูดายแล้วก็ดูเฉยๆอยู่ไม่ได้ ฉันเนี่ยไม่ได้เป็นคนอ่อนแอ ฉันเนี่ยมีหน้าที่ที่ต้องปกป้องทุกคน